Once upon a time.
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
What about you? I think so.
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับก๊อตจิ แฟมิลี่ ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โอ้โห
ตก
ชักกระตุกชักกระตุกแล้วเกินเลย
เอ อ
โอ้โห รอบสุดท้ายแล้วนะคะ คุณกีคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่บูธของ PTT Live Station สถานีแห่งความสุขหลากสไตล์นะคะ ที่อยู่คู่กับคนไทยค่ะ มันนานมากกว่า 30 ปีค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณแพทและสนอนค่ะสำหรับในปีนี้นะคะบูธ PTT ของเราก็มาในคอนเซปต์ของ
ค่ะ
The Best One
The best one เป็นที่หนึ่งนั่นเอง
ใช่เพื่อสรรหา ใช่และสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เห็นพี่ๆก๊อตจินะคะ 6 ตัวของเรายืนเต้นชักกระตุกชักกระตุกแบบนี้ค่ะเขามีกิจกรรมมาให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะกับกิจกรรมที่มีชื่อว่า
อืม อ่ะฮะ ใช่แล้วค่ะ ก๊อตจิ Family DIY Contest
ให้ทุกท่านนะคะได้ร่วมสนุกนะคะ ส่งกันเข้าประกวดค่ะทำการ DIY นะคะ ตกแต่งค่ะก๊อตจิของคุณจำนวน 2 ตัวขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัดแปะตกแต่งดึงหัวดึงหางดึงแขนได้ไหม
ค่ะ เอ้ยโหดร้ายไปโหดร้ายไป
โอ้โหดร้ายไป
หรือว่าเอาแต่หัวก็ได้
ทำยังไงได้บ้างทำไงได้บ้าง
ที่จริงแล้วอ่ะบางคนบอกว่าเอ๊ะอยากออกไอเดียในการเอาสีมาพ่นก็ได้
ค่ะ พ่นสีทั้งตัวเลย
บางคนบอกว่าอยากทำเป็นแบบแนวแบบก๊อตจิ back to school ถือกระเป๋านักเรียนมา